พระอาจารย์เจ้าอาวาส ก็ได้จัดงานประเพณี ที่ ดีแล้วก็ ดีมากทานกันแล้วก็ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่
เลยส่งบอลเชิญยิ้มมาแทน
ละวันงานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา ไม่อยากมีมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเลยเราผมไม่ได้เมา ผมไม่ได้เมาแต่นั่งเซ็ง เมียบนเย็น เมียบนเย็นเย็นห่วงห่วงนอน ใครให้ผมผมทำบุญหมดเลยนะครับผมเอามา มา ขอแก้ว ไม่อยากเอามาเลยคุณเอ๋ยไม่อยากที่รออยู่มามาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญกวนใจ แก้วดื่มเหล้าเข้าไป เมื่อเขาสะกิดไม่หน่อยงานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ได้เมา อย่าเอาเมียมันเลยละงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราผมไม่ได้เมาผมไม่ได้เมาก็นั่งเซ็ง งอกับกอเที่ยงเราอยู่ไม่ได้คืนคืนไปยิ่งเซ็งเมียบนเย็นเย็นเมียบนเย็นเย็นห่วงห่วง